นี่ครับอันนี้ระเบิดครับเดี๋ยวเราเช็คดูว่า จะช็อตไปถึงลวดหรือเปล่าน้ำเข้าไม่นี่นี่หรือเปล่า นี่ครับคาปาระเบิดไปแล้วครับเราจะรู้ว่าเราอยากรู้ว่าซี่ลวดข้างในเป็นไงบ้าง ถ้าโชคดีก็ใช้ได้ถ้าโชคร้ายก็ทั้งไหม้ทั้งเสีย ไม่น่ารอดนะครับนี่อีกนี่และอีกเส้นหนึ่งที่ที่ที่เปลือก นี่ครับเอาไม่ออกก็ต้องเผานะครับ เพราะว่าจะขืนไป เดี๋ยวขาดขึ้นมาก็ น็อตนี้เป็นน็อตยาวนะครับ สามสิบสี่สิบบาท เผาได้ผมเผาให้เลยครับ นี่ครับสิบเซนครับ น่าจะอยู่สามสิบรอบ สองเส้นคู่ นี่ครับเห็นสังเกตนะครับ จะมีข้างใน มันจะมีขดในนะครับแล้วก็ขดนอกวงนอกวงในวงใน วงในนี่หนึ่งสองสามสี่ ข้างนี้สี่อีกข้างก็สี่ข้างนี้สองให้นะหนึ่งสองข้างนี้ก็อีกสองนะครับ นี่ครับ นะครับกำลังพอดีเลยครับร่อง ไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไป นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้ทุ่นยาวสิบเซนที่เราวัดให้ดูแล้วทีนี้ ผมไม่รู้ก็ใส่รอบผิดมาหรือเปล่าครับแต่ที่ผมใส่ก็คือสามสิบรอบ สามสิบรอบต่อร่องคือใช้สองเส้นคู่นี่ครับสองเส้นคู่ยาวแล้วครับ นี่ครับผมต่อ สายขึ้นมาสี่เส้นนะครับเพื่อจะง่ายแก่การสลับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ สีดำจะเส้นใหญ่นะสีกำลัง สีเหลืองก็จะเป็นชุดสตาร์ท เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเนี่ยอันนี้อันนี้ต่อแล้วครับนี่สี่สิบไมโคร ไฟจะต่อเข้ากำลังนะครับต่อเข้าสีดำตัวนี้เส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็ต่อชุดสีดำอันนี้ ทีนี้ถ้าหมุนซ้ายหมุนขวาเราก็จะสลับเอา จะสลับสีดำหรือสีเหลืองก็ได้ เช่นเราจะสลับสีเหลืองเอาสีเหลืองข้างนี้ไปไว้ข้างนู้นเอาอันนี้มาไว้อันนี้มารวมกับอันนี้ แบบนี้นะครับ หรือจะสลับสีดำก็ เอาสีดำฝั่งนี้ไปไว้ไปรวมกับเอาสีดำฝั่งนู้นเอาสีดำฝั่งนู้นมารวมมัดกับเส้นนี้ของสีเหลือง มันก็จะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ นะอันนี้ชุดกำลังกินแค่ สามจุดห้า สามจุดสี่ เองครับถือผมถือว่าผ่านนะครับรอบถูกต้อง เนี่ย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม แสดงว่ารอบถูกต้อง สามสิบรอบรวมทั้งหมด แปด สาม ยี่สิบสี่ สองร้อย สี่สิบรอบครับ อ้าวลืมดูว่าหมุนซ้ายหมุนขวา อืม เพราะปั๊มน้ำจะต้องหมุนขวา เห็นไหมอันนี้หมุนซ้ายนี่ครับเห็นไหมหมุนซ้ายหมุนลงมานี่ผิด ต้องหมุนไปแบบนี้ครับ นี่ครับใบพัด จะต้องหมุนแบบนี้ เมื่อกี้มันหมุนอีกด้านเนี่ยนะครับทีนี้เราจะมาสลับสาย วิธีการสลับสายก็คือ ดูครับนี่สีดำนี่สีเหลือง อันนี้ออก ตอนนี้ตอนนี้หมุนหมุนซ้ายอยู่ แต่จะหมุนขวาก็คือเอาตัวนี้ ไปไว้ฝั่งนู้นเอาอันนู้นมารวมกับอันนี้ครับนี่ แค่นี้ก็หมุน หมุนกลับด้านอีกด้านหนึ่งแล้วครับสลับสีสีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น สีเหลืองหรือสีดำสลับเส้นสีเดียว นี่ครับอันนี้จะหมุนขวาครับ